เรื่องประยุทธ์กูแม่งไม่อินแต่เรื่องจริงกู very good เรื่องประยุทธ์กูแม่งไม่อินแต่เรื่องจริงกู very good เรื่องประยุทธ์กูแม่งไม่อินแต่เรื่องจริงกู very good
โอเค
เรื่องประยุทธ์กูแม่งไม่อินแต่เรื่องจริงกู very good ที่บ้านกูไม่มีปฏิทินเพราะตามจริงต้องการปฏิรูปมึงเอาเงินภาษีไปกินพวกเลยจำเป็นต้องออกมาพูด เรื่องประยุทธ์กูแม่งไม่อินแต่เรื่องจริงกู very good ที่บ้านกูไม่มีปฏิทินเพราะตามจริงต้องการปฏิรูปมึงเอาเงินภาษีไปกินพวกเลยจำเป็นต้องออกมาพูดก้มกราบไม่ค่อยจะชินยกสามนิ้วพวกกูชูฟังท่อนนี้และเสียงคุ้นๆประเทศกูมีท่อนแรกกับกูพี่น้องพวกเราโดนยิงและคนสั่งมันชื่อไอ้เหี้ยพวกเรามีแต่ประชาชนพวกส้นตีนมีแต่ไอโอรอวันศักดินาพินาศประชาราษฎร์โห่ร้องชัยโย
โอเค กูโดนจับ